นักการเมืองจะยิ่งใหญ่ได้ มันจะต้องมีใครสักคนที่โง่พอ ที่จะพากันมาต่อตัวเป็นซากศพให้กูเหยียบขึ้นไปเพื่อได้เป็นใหญ่ ลุงจะบอกไว้เลยนี่คือสัจธรรมทางการเมืองนะน้องๆลูกหลานรวมทั้งพี่น้องทุกท่านที่ไปร่วมเสื้อแดงกับเขานะครับ สัจธรรมการเมืองบอกเอาไว้ว่า คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเสมอ นักการเมืองจะยิ่งใหญ่ได้ มันจะต้องมีใครสักคนที่โง่พอ ที่จะพากันมาต่อตัวเป็นซากศพให้กูเหยียบขึ้นไปเพื่อได้เป็นใหญ่ ไม่มีข้อยกเว้น แต่เป็นสมัยเสื้อแดงยังซุมเฮารุ่นเฒ่าจังสี่พากันไปประท้วงเสื้อแดง เราก็เป็นคนโง่ที่ถูกพวกไอ้ณัฐวุฒินี่เหยียบขึ้นไป สู่ความยิ่งใหญ่ สู่ความร่ำรวย แม้แต่คนหนุ่มคนสาวอายุน้อยรุ่นนี้ก็เป็นคนโง่รุ่นใหม่ ที่คนอย่างไอ้เพนกวินเหยียบขึ้นไปเสวยสุข เห็นไหม คนอย่างไอ้ไม้ระยองเหยียบเข้าไป คนอย่างไอ้ฟอร์ดทัศเทพเหยียบเข้าไป ส่วนพวกโง่อย่างพวกเราที่อยู่ในประเทศไทย กูเห็นแต่ติดคุก กูเห็นแต่เที่ยวขึ้นศาล กูเห็นแต่พ่อแม่สู้ไปฮ้องไห้ พวกมึงได้อะไรขึ้นมา กูถามหน่อย ปีหน้าก็จะมีคนเด็กรุ่นใหม่ๆไปปั่นหัวขึ้นมาชู3 นิ้ว พวกมึงก็จะติดคุกอีก พวกที่ฉลาดกว่าก็จะหอบเงินไปเสวยสุข นี่แหละสัจธรรมน้องๆ ใครก็ตามที่เข้าไปยุ่งกับการเมืองนะจงจำไว้สักคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด พวกโง่ๆนะพากันไปประท้วงเป็นเวที พวกฉลาดจริงมันหอบเงินบริจาคหนี มันหอบท่อน้ำเลี้ยงหนีไป พวกโก้ๆแล้วพากันขึ้นเวทีเว้าเท่ๆแล้วโดนคดีจนหมดผลสุดท้ายเนี่ย บักแถวข้างใต้ 3C เนี่ย ตอนนี้เป็นสสก้าวไกลเต็มสภา <laughs> เห็นไหม นั่นแหละไอ้พวกที่อยู่ในสภาตอนนี้ของก้าวไกลก็เป็นพวกฉลาด ที่เข้าสู่สภาบนซากศพของพวกโง่อย่างพวกมึงไงไอ้ครูใหญ่ บักสสขอนแก่นตรงนี้ก็เหยียบเข้าไปบนซากศพของพวกมึงนั่นไงกับพวกมึงโง่กับพวกมันเนี่ย เห็นไหมล่ะนี่แหละข้อเท็จจริงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นท่านณัฐวุฒิก็ได้เป็นรัฐมนตรี